สวัสดีครับผม แล้ววันนี้ผมสิพามาเบิ่งไอ้ นกไม้ครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานนี่ คู่หนึ่งนะครับ เป็นลูกผสม นะครับ ลูกผสม อาจจะเป็นผู้กับแม่ครับเนี่ย หางหนึ่งคู่กันพอดีเลย มันใส่ปลอกขาไว้เรียบร้อยนะครับ ตัวละ300นะครับได้มานี่ ไล่คอขึ้นแล้ว ประมาณ2 เดือนครับนก บักเงินบักทอง นั่นบักบุบุญล่ะนั่นก็เลย อันนี้บักเงินกับอีทองครับ เพิ่งได้มาครับนอนอีกคืนหนึ่งแล้ว ผมมันเหลือเลย ทีมงานบอกว่าเอานกบอลนะครับผมเลย มาเอามาเบิ่งดู ได้ใส่กรงเดียวครับคู่กัน เราต้องเฮ็ดกรงใหญ่ครับหรือแยกนะมันพอแยกได้แล้วครับ ปีกที่มีไอ้แซมขาวๆครับนกลูกผสมเนาะ ผสม ในกรงก็มีแต่นั่นแต่ได้ทำความสะอาดอยู่ครับเพิ่งเอามาใส่ไว้ แต่ใหญ่ๆ ประมาณนี้ครับ แต่รอเบิ่งมันใหญ่ขึ้นมันคุ้นเลยครับ คุ้นแล้ว นกไอ้ ฟาร์มนกผสมไปจังซี่แหละครับคุ้นดี ผมมักนกคุ้นๆจังซี่แหละครับผสมเพราะมันเลี้ยงฟังเสียงมันเนาะ มันดิ้นหลายเนาะ กินเงี้ยกินนี่ยังไงเด้ มาก็เด้ เดี๋ยวตอนแรกนี่มันทำความสะอาดกรงใหม่ๆครับข้างในพวกนี้มีแต่ใหญ่ๆนี่ เดี๋ยวที่หากรงไม่ใหญ่ครับกรงเบิ่นละ กรงใบพุ่นกันน้อยพวก นั่นกรงนกหัวจุกน้อย เพิ่นได้หมู่ใหม่อ่ะ แผนกันลงขันนะครับห่าวคักเพิ่น ช่วงนี้หน้าฝนนะ ขันเพิ่น ถึงนั้นก็จิบปั๊บปั๊บปั๊บนกมันคึกหาว แล้วแต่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  แต่แต่แต่ แต่แต่ แต่แต่ แต่แต่แต่ แทนกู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  ดูกล่องถ่ายเสย นี่แหละครับยามมื้อเช้าก็มาเบิ่งนก กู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 เอาขาวขาวขาว ขาว โอ้ยกินดินก็เป็นเว้ย เข้าท่าแต่ เดี๋ยวมาติดตามครับ ต่อไปว่า อายุเพิ่นได้อายุเพิ่นสิงามบ่นะที่ขันยามใดนะครับเนาะเราที่หากรงไม่แยกนะครับ นี่แหละครับ สมาชิกใหม่สายชิวอีก2ตัวอยู่หลังบ้านนะครับบักกัน40กับ บักสายมูนอ่ะ เราที่เฮ็ดได้ อยู่หลังบ้านเราที่เฮ็ดหม่องหอยนกอยู่ครับ แถวนี้มันที่อ่างละ คลิปสั้นๆไว้ซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งหม่อง ผมเฮ็ดใหม่ หม่องนี้เคยเป็นอ่างประกัดผม โลเหรอครับประกัดอ่ะ นี่ไม่เฮ็ดหม่อง ครัวน้อยอยู่ เวลามีสังสรรค์อหย่างเฮาสิได้ เฮ็ดครัวน้อยอยู่หม่องนี้ครับ นะ ท่านได้สมบูรณ์นะครับนะ เราสิมุงหลังคาอีกอยู่มุงหลังคา อันนี้ก็ที่เฮ็ดใหม่ครับเฮ็ดใหม่ต่อมานะครับ นี่ ที่มุงหลังคาใหม่ต่อเติมมาอีกครับแล้วก็เฮ็ดเตียงต่อมาอีกต่อกันมานั่งได้หลายๆ เอาตัวนี้ออก นะครับที่เอาตัวนี้แหละครับไปต่อแล้วก็มุงไผ่หญ้าลงมาอีก ไผ่หญ้าลงมาอีกมันงามๆนะครับแบบเบิ่งอันนี้มันเบิ่งงามจังได๋บ่ แต่นั้นก็ท่านได้สมบูรณ์ครับ นะ ติดตามดูต่อไปครับว่านี่เป็นยังไง นี่ก็ไม่เศษครับไม่ พวกไม้พะเลดไม่อหย่างไม่เห็น มองล่างถ้วยไม่น้อย ล่างถ้วยแต่ว่าเฮ็ดสิ่งขึ้นมานั่น น้ำไหลลงไปปลูกผัก นะครับ ประมาณนี้ครับผม คลิปสั้นๆ ตอนเช้าครับ ก่อนไปเฮ็ดงาน ตะละตะตะ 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 ไอ้เงินไอ้ทองนะครับ เพิ่งได้มามันมาเด้อ วันที่ 1 นี่ ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ ติดตามครับผม แล้วแต่ บอกเลขหน่อยลูก บอกเลข บอกเลขแล้ว แล้วแต่ ตัวใด ตัวใด โอเคครับ สวัสดีครับ